สวัสดีนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com ช่องรายการดูดวงชะตาและโหราศาสตร์ไทยบน YouTube ที่นี่เราจะพาทุกท่านเปิดดวงชะตาอย่างละเอียดด้วยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวผ่าดาววิเคราะห์จากวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดเพื่อทำนายทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่ต้องระมัดระวังพร้อมแนวทางปรับใช้ในการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะทานศีลภาวนาเพื่อความสุขความเจริญและมั่นคงก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปดูดวงชะตาที่อาจารย์จะส่งตรงถึงบ้านท่านทันทีเหมือน Delivery แห่งโชคลาภขอให้ทุกท่านพบกับความสำเร็จร่ำรวยเงินทองและเป็นมหาเศรษฐีไปพร้อมๆกันนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนกันยายน 2568 นะครับในดวงชะตาอิทธิพลดวงดาวในเดือนนี้จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและจะส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านอย่างไรทั้ง 12 ราศี นะครับในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างทุกเดือนทั้งดวงชะตาไทยดวงชะตาจีนนะครับเพราะฉะนั้นมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายก่อนเลยนะครับดวงแรกก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วคือวิ่งครับทำเร็วได้เร็วจะประสบความสำเร็จ นะในวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 18:36 น.สิ่งใดก็แล้วแต่ซึ่งติดขัดเป็นอุปสรรคอยู่ก่อนหน้านี้พอหลังจากวันที่ 11 กันยายนไปแล้วทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดีนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารย้ายราศีวันที่ 12 กันยายน 68 เวลา 19:47 น.นะครับอังคารนี้ย้ายเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศี ตุลเล็งชาวลัคนาราศีเมษและจะส่งผลกับทั้ง 12 ราศีในเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นอังคารเข้าสู่ราศีเมษ นะแล้วก็ดาวพุธก่อนหน้านี้ก็เข้าสู่ราศี กันนะครับ ในดวงชะตาดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตในดวงชะตาดาวเกตจะย้ายวันที่ 13 กันยายน 68 เวลา 2:46 น.เกตนี้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะครับในดวงชะตาอยู่ประมาณ 2 เดือนนะ ต่อมาอิทธิพลดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว ศุกร์เสริฐวันที่ 16 กันยายน 68 เวลา 4:38 น.ศุกร์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์ นะครับเล็งชาวลัคนาราศีกุมนะในดวงชะตา ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 17 กันยายน 68 เวลา 17:24 น.นะครับเข้าสู่ราศีกัน ต่อมาก็คือดาวพุธเสริฐอีก ดาวพุธนะครับก็เสริฐเข้าสู่ราศีตุลครับในวันที่ 28 กันยายน 68 เวลา 17:15 น.ในดวงชะตา นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีกุม 8 กันยา 68 ตี 1:02 น.พระจันทร์ดับอยู่ราศีกันวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 68 เวลา 2:48 น.นะครับและดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตามโหราศาสตร์จีนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 68 เป็นต้นไป เข้าสู่อีกหยิวนะครับเป็นเดือนไก่นะเดือนนี้จุดเด่นเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารและโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินปัญหาด้านสุขภาพและความใจร้อน นะครับดวงชะตาในเดือนนี้จะส่งผลดีกับ คนธาตุไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟเปี้ยหรือไฟเต่งนะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับถ้าผ่าดาววิเคราะห์5ธาตุภาพรวม นะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคนธาตุไม้ในเดือนนี้พลังไม้เด่นที่สุดนะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้นะการสร้างสรรค์ความคิดเหมาะกับการวางแผนโครงการใหม่การเจรจาและการขยายเครือข่ายจะดีนะครับคนธาตุไฟเนี่ยไฟจะถูกไม้หนุนคุณจะมีแรงบันดาลใจสูงความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นลงมือทำสิ่งที่อยากทำใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่จึงจะดีนะครับคนธาตุดินเนี่ยนะดินอาจจะถูกไม้แย่งพลังไปบ้างนะครับคุณจะต้องวางแผนการงานการเงินให้ดีนะครับอาจจะมีรายจ่ายแอบแฝงอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนด้านการเงินตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายนิดนึง นะครับไม่ควรใช้จ่ายเงินเลยกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป นะครับแต่โอกาสที่ดีๆในเรื่องของภาระความรับผิดชอบหรือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับคนธาตุทองเนี่ยนะมีโอกาสชื่อเสียงเรื่องงานนะครับการเข้าสังคมนะเข้าหาผู้ใหญ่ทำงานร่วมกับคนมีอำนาจ มีโอกาสเพิ่มสูงนะครับคนธาตุน้ำเนี่ยนะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับดูแลระบบน้ำภายในร่างกายให้ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอจึงจะดีนะครับในดวงชะตาหรือถ้าคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ก็สามารถทำได้ครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดวงดาวในเดือนนี้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณ นะครับคนกรกฎเนี่ยนะอิทธิพลดาวเนี่ยนะครับเสาร์ก็มาแล้ว ราหูก็อยู่มรณะ พฤหัสนะครับก็อยู่วินาศเพราะฉะนั้นให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน สุขภาพของตัวคุณเอง นะครับความรักก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ นะครับเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นมรณะ เขาเรียกว่าดวงกินผัวกินเมียดวงกินคู่ครับ ในช่วงนี้พยายามห่างๆกันเข้าไว้ดีที่สุด ทางแก้ นะครับอยู่ห้องเดียวแยกเตียงอยู่บ้านหลังเดียวแยกห้อง นะก็แยกสิเมียนอนเตียงคุณนอนโซฟา นะครับคุณก็สามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างกลับหลุมไม่ใช่กลับห้อง ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในเดือนนี้คนกรกฎเนี่ยนะดวงชะตาคุณเนี่ยจิตใจความรู้สึกของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าอยากที่จะเดินทางไปไกลๆนะไม่ใช่ไกลผู้ไกลคนนะไปไกลๆอยากเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ไปกินข้าวไกลบ้านไปทำบุญไกลบ้านไปต่างประเทศ นะครับในดวงชะตาเสาราหูเป็นบาปเคราะห์อยู่มรณะมันดับไปเรียบร้อย นะครับดวงคุณยังไงเนี่ยไม่ติดคุกติดตาราง นะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณ แต่ดวงชะตาคุณก็ต้องพยายามทำแต่ในสิ่งที่ดีๆนะครับ มีความละเอียดรอบคอบ นะไม่ใช่ว่าคุณไปทำผิดศีลทุกข้อเลย เป็นมหาโจรอย่างนี้คุณก็ไม่รอดนะ <laughs> อันนี้มาพูดถึงอิทธิพลดาวดวงแรกซึ่งโคจรโยกย้ายคือดาวพุธ พุธเนี่ยเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันที่ 11 กันยายน 68 เวลา 18:36 พุธเสิร์ชเข้าสู่ภพสหัชชะเป็นเกษตรเป็นมหาอุด สังคมเพื่อนฝูงคุณเด่นมาก สังคมมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับในดวงชะตา แล้วก็มีโอกาสได้พบเพื่อนเก่ามิตรเก่า นะให้ระวังในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นในสังคม นะครับอย่างเช่น แหมถ้าพูดไปแล้วยกตัวอย่างเดี๋ยวมัน จะไป ก็สนับสนุนอะไรเงี้ยนะ คุณไปกินเหล้ากับเพื่อนกินที่ร้านไหนจะสังสรรค์อ่ะสุดท้ายคุณเห็นตามข่าวไหม มีตำรวจเข้ามาตรวจ พบยาพบอะไรเงี้ย <laughs> ก็ระวังนะ เมื่อ <laughs> อย่าทำไม่ดี <laughs> พูดยังไงนะเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะวินาศเนี่ยสหของคุณไง อันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาเลย ก็คือดาวอังคาร ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารครับ ย้าย วันที่12กันยา68เวลา 19:47 น.เข้าย้ายเป็นประเกษตร อังคารเป็นดาวเจริญภพกัมมะครับ นะกัมมะแล้วก็เป็นปุตตะเข้าสู่ภพพันธุ นะ ถือว่าดวงชะตาคุณได้เกณฑ์ อุดมเกณฑ์นะครับ มาเป็นอัมพุราศี นะก็จะมีกินมีใช้มีเงินมีทองนะครับบางคนเอางานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน นะครับแล้วก็ช่วงนี้บุตรบริวารมักจะอยู่ติดกับบ้านเป็นพิเศษ นะครับนู่นนี่นั่นก็ในระดับหนึ่งนะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกตนะครับ ดาวเกตเนี่ยของชาวราศีกรกฎเนี่ยย้ายวันที่13กันยายน68เวลา 20:46 เกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพ ลาภะ นะครับเพราะฉะนั้นคนเกตไม่คนไม่ <laughs> คนกรกฎ สายมู คุณบางทีบางคนแล้วแต่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต่างกัน นะและยิ่งไปร่วมกับมฤตยูยิ่งเสริมแรงนะ คุณมูเนี่ย บางคนอาจจะสั่น <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะให้มูในทิศทางที่ดีเข้าไว้เป็นมงคลคุณจะมีเส้นลางสังหรณ์ที่ดี นะครับช่วงนี้คนกรกฎนะ คุณมักจะสนใจในเรื่องของศาสตร์เร้นลับลี้ลับต่างๆเช่นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์คุณจะติดต่อมาดูดวงชะตาอาจารย์หลายคนมากมายเลยติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวดูให้เต็มที่แล้วคุณจะมักโชคมีโชคดีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือของเก่าของโบราณเป็นมงคล ของคนกรกฎนะ ช่วงนี้ดีนะครับ ขอพรจากองค์พญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือ นะครับ2 เดือนนี้ดี เพราะฉะนั้นก็ทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศ ผลไม้9ผลธูป9ดอกทำที่หิ้งพระครับไม่ต้องอะไรมากมาย ขอพร พอธูปหมดเสร็จปุ๊บลาคุณก็กินเป็นมงคล นะครับก็ถวายส้มเป็นมงคล นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงนะครับดาวพระศุกร์ในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ววันที่16กันยา68เวลา 4:30 น.ศุกร์เข้าสู่ภพกะดุมพะ ศุกร์อยู่การเงิน คุณจะเป็นคนที่รักเงินมาก หรือถ้าพูดตรงๆออกจากหน้าเงิน นะเพราะในดวงชะตาคุณมักจะมีโชคลาภ ทางด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่ นะครับและในช่วงนี้เนี่ย ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวให้การสนับสนุนด้านการเงินหรือคุณใช้บ้านที่อยู่อาศัยเป็นช่องฟิตนะไม่ใช่เป็นออฟฟิศในการทำงานหาเงินหาทองต่างๆนานาก็ได้ นะครับของชาวราศี กรกฎ นะแต่ก็มีอาจจะมีเรื่องอื่นอาจทุกข์ใจบ้างเพราะเล็งดาวเสาร์ เป็นคู่ศัตรูใหญ่ นะครับความรักก็อาจระวังนิดนึงมีรายจ่าย เสียเงินเสียทองอยู่บ้างนะครับ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายราศี 17 กันยายน 68 เวลา 17:24 น.อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ นะครับการเงินของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆ การเดินทางการติดต่อสื่อสาร ต่างๆนานานู่นนี่นั่นจะมีการทำสัญญาข้อตกลงเจรจา อะไรก็ว่าไป นะครับในดวงชะตาของคุณ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาดาวพุธก็จะเดินหน้าเสริฐอีกวันที่ 28 กันยายน 68 เวลา 17:15 น.พุธนี้ดีมาก ดวงชะตาคุณอิทธิพลดาวพุธเข้าสู่ภพพันธุ ได้อัมพุองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์จุ่มแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยพฤหัสพิพัฒน์พานภูลเพื่อนผลดานแสดงลือเดชใช่น้อยนับเกณฑ์พญาหมายถึงชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอย่างดีครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอย่างดีแต่ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะมีเรื่องคำพูด วิวาทะภายในครอบครัวนะเพราะดาวอังคารร่วมพุธเนี่ยพูดเหน็บแนมตะแคง ให้ระวังคำพูดนิดนึงอาจจะมีการเหน็บแนมกันเกิดขึ้น นะระวังนิดนึงนะครับในดวงชะตาแต่คุณก็จะรับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีนะ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ย พระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 8 กันยายน 68 เวลา 01:02 น.นะครับเพราะฉะนั้นอยู่กุมครับมรณะทางไกลต่างถิ่นต่างแดน จะมีโชคสุขภาพร่างกายถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายคุณจะพบสาเหตุของโรคนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้อง นะครับต่อมาพระจันทร์ดับ พระจันทร์ดับเนี่ยดวงชะตาคุณ นะครับดับวันที่22กันยายน68เวลา 2:48 อยู่ที่กันครับสหัชชะสังคมไม่ค่อยดี ลืมบอกในเดือนนี้ ระวังนิดนึงนะครับ12ราศีและคนกันเนี่ย6กับ7กันยา6 7กันยาจำไว้ถ้าดูปฏิทินก็เสาร์อาทิตย์ ให้ระวังนิดนึงมันจะเกิดคลาดเกิดขึ้น นะครับให้ระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเข้าไว้เป็นมงคลแล้วก็สวดมนต์มงกุฎพระพุทธเจ้า คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับมีโชคลาภและความสำเร็จนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวราศีกรกฎ นะครับคือการงานของคุณในช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ที่ดีนะครับเพราะดาวอังคารคุณเป็นปะไง ในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคมาพูดถึงนะครับสรุปโดยรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ ในด้านของการงาน นะครับถือว่าคุณได้ตำแหน่งที่ดีจากดาวพุธ นะก็ระวังคำพูดนิดนึงการงานคุณจะเด่นในด้านของการเจรจาติดต่อธุรกิจจะสำเร็จแต่ต้องระวังคำพูดให้มากนะครับการเงินคุณเนี่ย จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชค นะความรัก สดใส คนโสดจะมีคนเข้ามาจีบแต่เป็นช่วงเวลาซึ่งไม่ใช่ นะครับคนโสดก็โสดต่อไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนแต่คนมีคู่คุณต้องประคับประคองอย่าทะเลาะกัน นะครับห่างๆกันเข้าไว้ดีที่สุดอย่างที่บอก เสริมดวงชะตาในเดือนนี้คนกรกฎทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำ ถวายน้ำเครื่องดื่ม โรงทานอะไรอย่างเงี้ยบริจาคของกิน นะครับน้ำบริสุทธิ์นะ น้ำผลไม้นะ ไม่ใช่สุรามาเป็นระยะระยะบ่ใช่นะ ทำบุญได้ถูก อย่ามึนๆงงๆทำไปทำมาดื่มซะเองอะไรเงี้ย <laughs> โอเค อันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเดือนนี้ถือว่าเด่นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ระวังปากนิดนึง นะของชาวราศีกรกฎอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ